กลิ่นปกติต้องมีกลิ่นหน่อยนะ
ทุเรียนหมอนทองมันไม่มีกลิ่น เออ กลิ่นจะไม่ออก
เออพอดีอันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะฮะ จะเป็นการแนะนำนะ การกินทุเรียนแบบ Play Safe นะอ่าสายสุขภาพเนาะอ่า อันดับแรกก่อนนะ ไปหาทุเรียนมาให้ได้ก่อนนะฮะทุเรียนเนี่ยก็จะมี หลากหลายสายพันธุ์แล้วแต่ชอบนะฮะ แต่ ที่สำคัญคือถ้าได้ทุเรียนที่มันเป็นเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกมันจะปลอดภัยมากเลยถ้าใครหาได้นะนะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันจะเป็นสายพันธุ์ทุเรียนดั้งเดิมฮะเขาเรียกทุเรียนบ้านอย่างเช่นสองลูกเนี้ยนะฮะนี่ทุเรียนบ้านนะ นี่อาชัยก็ได้มาแล้วใช่ไหมทีนี้ รสนิยมการกินแต่ละคนเอาที่ชอบเลยชอบทุเรียนแบบดิบชอบทุเรียนหามชอบทุเรียนสุกสุกมากสุกกลางสุกน้อยปลาร้าแล้วแต่ชอบกันนะอ่าแต่ว่าแนวของอาชัยเนี่ยอาชัยจะกินทุเรียนเพื่อเอาตัวซัลเฟอร์นะครับเพราะว่าเป็นแหล่งโหลดซัลเฟอร์จากอาหารที่ดีสุดๆเลยแหละในโลกใบนี้นะฮะทีนี้การที่จะได้ซัลเฟอร์สูงจากทุเรียนในปริมาณที่เต็มที่สุดคือซัลเฟอร์ในทุเรียนแต่ละลูกเต็มไม่เท่ากันนะ นี้การที่จะวัดว่าซัลเฟอร์เต็มหรือไม่เต็มนะฮะถ้าโดยกฎธรรมชาติคือหนึ่งทุเรียนแก่แล้วเนี่ยหลังจากทุเรียนแก่นะครับ ทุเรียนจะเปลือกนิ่มเองแล้วก็แตกเองนะตัวเปลือกทุเรียนเนี่ยจะแข็ง แข็งนะครับอ่าจับปุ๊บแข็งเลยนะแต่ว่าพอเวลาที่เนื้อในมันเนี่ยเกิดกระบวนการเนี่ยบ่มเต็มที่แล้วอ่ะซัลเฟอร์มันจะ เขาเรียกว่าสลายออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะไปย่อยให้เปลือกเนี่ยนิ่มเปลือกทุเรียนจะนิ่มลงเวลาเราจับเวลาเรา test นะครับถ้าเปลือกทุเรียนนิ่มนะฮะ ระหว่างหนามสองจุดนี้นะแล้วเราก็แหกออกนะถ้าเราแหกออกนะฮะแล้วมันมันอ่านิ่มนะฮะมันนิ่มอ่ามันไม่สู้มือแสดงว่ามันได้ที่นะครับหรือไม่ก็ดูตอนมันแตกเองเลยนะส่วนใหญ่มันจะแตกตรงตูดนะฮะแตกตรงตูดเนี่ยชัดเจนว่าซัลเฟอร์มันเต็มเปลือกจะนิ่ม หลักการของอาชัยคือทุเรียนที่ได้ซัลเฟอร์เต็มที่สุดคือต้องใช้มือเปล่าปอกได้นะอ่าไม่ใช่ใช้มีดมากรีดนะอันนั้นคือพูดง่ายว่าเราเร่งเอาก่อนนะฮะเราเปิดก่อนนะฮะอ่ะทีนี้พอเวลาที่มันแตกเวลาที่เราบีบีตามรอยแตกเห็นไหมครับ มันจะ มันจะออกอย่างนี้เลยนะมันจะออกง่ายๆนะเปลือกมันจะนิ่มครับทุเรียนเปลือกมันจะนิ่ม อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนบ้านนะเนี่ยทุเรียนบ้านนะครับอ่านี่เห็นไหม นี่เห็นไหมฮะธรรมชาติเนี่ยมันจะออกมาเองอย่างนี้นะมันจะออกมาเองเลย นะนี่ทุเรียนบ้านโอ้โหกลิ่นหอมมากเลย นะฮะเนี่ย นี่ก็อันนี้ก็บิไปได้อีกนะอ่ะทีนี้ เทคนิคการกินเวลาจะกินทุเรียนนะครับดีที่สุดคือกินตอนท้องว่าง นะฮะเวลาที่กินท้องว่างเนี่ยร่างกายเราอ่ะจะดูดซับไอตัวซัลเฟอร์เนี่ยนะครับ ตลอดทางเดินของอาหารแล้วไม่มีตัวอะไรไปเบรกไปทอนเลยนะตอนช่วงท้องว่างนะครับอ่าก็เลยกินตอนช่วงที่เรา fasting เนี่ยสิบสองชั่วโมงขึ้นไปส่วนใหญ่ตื่นเช้ามาตอนท้องว่างเนาะหลายๆคนมันได้สิบสองชั่วโมงแล้วนะ ให้กินทุเรียนเข้าไปตัวนี้จะไปล้างพวกแบคทีเรียเลวนะครับหรือฆ่าเชื้อโรคถ่ายพยาธิอันนี้หลักการแบบ ใช้ทุเรียนเป็นอาหารสมุนไพรนะครับนะอ่าปริมาณการกินมากน้อยแค่ไหนนะครับหนึ่งกำปั้นมือเอาวัดแต่เนื้อเลยถ้าเนื้อหนึ่งกำปั้นมือเหลือเฟือที่ร่างกายจะรับได้เลยนะคือปริมาณซัลเฟอร์จะเพียงพอแน่นอนนะทีนี้ถ้าสมมุติว่า เอ่อเรากินจริงๆแล้วเราเบรกไม่ได้อะเราต้องการกินมากกว่านั้นอ่ะแล้วมันจะเกินใช่ไหมหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะกินซัลเฟอร์เกินมากเกินไปแล้วนะครับเราจะรับสารซัลเฟอร์เข้าไปมากเกินไปซัลเฟอร์มีประโยชน์ตับเอาไปใช้ในการทำลายสารพิษในร่างกายแต่ซัลเฟอร์ที่เกินเนี่ยนะครับมันจะ มี half-life อยู่ในเลือดเวลาที่ซัลเฟอร์มี half-life อยู่ในเลือดเราจะมีภาวะร้อนในนะครับแล้วก็เวลาที่ซัลเฟอร์เริ่มเกินเนี่ยร่างกายจะเช็คง่ายนะครับคุณจะเลอและมีลมหายใจเป็นกลิ่นทุเรียนออกมากับอาจจะผายลมเป็นกลิ่นทุเรียนออกมานะครับอันนั้นหมายความว่าร่างกายต้องระบายซัลเฟอร์ออกมามากขึ้นนะครับผ่านทางระบบลมหายใจนะครับก็เลยมีการเลอเออเออออกมาทางลมหายใจนะครับอันนั้นเป็นวิธีการหนึ่งที่ร่างกายฉลาดมากเพราะร่างกายจะไม่ยอมให้ซัลเฟอร์อยู่ในเลือดมากเกินไปเพราะมันจะเสียสมดุลร่างกายร่างกายมันใช้พอแล้วมันเลยเลอออกมาคนที่กินทุเรียนแล้วเลอเนี่ยเลอได้ก็จะเป็นการระบายซัลเฟอร์ธรรมชาติแบบหนึ่งนะครับทีนี้นอกจากนั้นนะซัลเฟอร์ถูกกำจัดออกอย่างรวดเร็วตลอดเวลาเลยนะครับโดยโซเดียมนะฮะทีนี้เรานะฮะหลักสูตรหลักการการกินหลังจากกินทุเรียนเสร็จเนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับใช้ น้ำนะฮะน้ำ อ่าประมาณสัก เท่าไหร่ สองร้อย สามร้อย ซีซีก็แล้วแต่นะนะครับ แล้วให้ใส่ เกลือนะฮะเกลือ เกลือที่แนะนำนะ ใช้เกลือชมพูอ่ะดีเพราะเกลือชมพูมันไม่มีซัลเฟอร์เหมือนเกลือดำเกลือดำมันมีซัลเฟอร์อีกไงแต่ซัลเฟอร์ในเกลือดำก็ไม่เยอะแต่มันก็มีโซเดียมเอาใช้ได้เหมือนกันแต่ถ้าจะใช้ในเรื่องของ trick ในการกินทุเรียนแนะนำเกลือชมพูเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะอ่าเราใช้ประมาณสักครึ่งช้อนชา นะฮะ ละลายน้ำครับละลายน้ำ น้ำเนี้ยก็จะเป็น น้ำเกลือนะฮะซึ่งมีโซเดียม เวลาที่กินเข้าไปเนี่ยโซเดียมเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บ ไอซัลเฟอร์ที่ร่างกายมันเหลือใช้แล้วมันอยู่ในเลือดเนี่ยมันจะถูกตัวโซเดียมเนี่ยลากนะฮะลากออกไปทำลายปัสสาวะทิ้งออกไปเลย นะครับทีนี้ ตัว โซเดียมจึงช่วยล้างซัลเฟอร์ที่เกินได้นะครับหลักการกินแบบนี้คนสมัยก่อนเวลากินทุเรียนเขาต้องกินเกลือเข้าไปขยิบมือหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ละลายน้ำเกลือกินนะฮะถึงจะสมดุลนะเพราะว่าธรรมชาติของคนน่ะกินทุเรียนส่วนใหญ่ซัลเฟอร์เกินทั้งนั้นแหละนะครับอ่ะอันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำเกลือกินหลังจากกินทุเรียนเสร็จนะครับตรงนี้ก็จะช่วยเพราะว่ามันเหลือเฟืออยู่แล้วร่างกายได้ซัลเฟอร์อยู่แล้วแม้แต่เรากินนี้เข้าไปแต่อันนี้ยังไงก็เกินก็จะลากส่วนเกินออกนะครับทีนี้ต่อมา ในกรณีของเดี๋ยวชัยขอหยิบแป๊บหนึ่งนะ ในกรณีของคนที่นะ มีน้ำตาลในเลือดนะเป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรจริงๆก็ควรจะเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้หรือกำลังลดความอ้วนไดเอทอยู่นะฮะ โจทย์สำคัญคือเวลากินทุเรียนเนี่ยนะครับมันก็จะมีระดับการกระตุ้นอินซูลินในร่างกายของเราด้วยนะครับทีนี้การที่จะช่วย save ลงไปอีกลดระดับการหลั่งอินซูลินนะฮะไม่ว่ามากหรือน้อยก็จะน้อยลงไปอีกถ้ามากก็จะน้อยลงไปนะฮะอ่ะทีนี้ก็ให้ใช้ตัวนี้นะครับแนะนำว่าให้เป็นตัว psyllium husk นะ psyllium husk คือธัญพืชเปลือกนะเปลือกของธัญพืชชนิดหนึ่งนะครับเป็นเปลือกของดอกหญ้าชนิดหนึ่งนะครับเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาตินะฮะไอตัวที่เห็นในฟอร์มเนี่ยหายากมากเพราะว่ามันเป็น powder นะส่วนใหญ่จะเป็นเกล็ดนะฮะตัว powder เนี่ยประสิทธิภาพการเป็น gelatinizer จะสูงกว่าตัวที่ยังเป็นเกล็ดอยู่ถ้าจะใช้ในการเบรกอินซูลินนะครับก็คือใช้แบบตัวนี้จะเบรกได้มากเพราะว่าไอ้ส่วนที่มันเป็น gelatinizer เนี่ยมันซับเข้าไปจนถึงระบบดูดซึมกระแสเลือดได้เลยนะครับเป็นไฟเบอร์ละลายน้ำได้สูงนะ ทีนี้ ให้เราใช้นะครับใช้ตัวนี้นะครับ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนะใส่ลงไปแล้วก็ละลายน้ำครับละลายน้ำจะละลายกินพร้อมกับน้ำเกลือนี้ก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับอ่ะใส่ลงไปคนให้เข้ากันสักพักหนึ่งมันจะเป็นเหนียวเหนียวเหมือนวุ้นนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเนี่ยดูดซึมน้ำตาลช้าลงนะครับลดการหลั่งอินซูลินแล้วก็เพิ่มไฟเบอร์ที่ละลายน้ำเข้าสู่กระแสเลือดที่เขาบอกว่าไอ้พวกน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเวลากินพืชผักก็ดีเพราะอะไรพืชผักผลไม้บางอย่างนะที่ไม่หวานมันมีไฟเบอร์ละลายน้ำซึมเข้าไปในเลือดซึ่งตัวนี้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันมีประสิทธิภาพที่มีปริมาณไฟเบอร์เยอะกว่าพืชผักผลไม้ที่เรากินเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับนะเราก็จะใช้ตัวนี้ใช้ได้นะครับเวลาที่เราใช้ตัวนี้ก็คือผสมน้ำเสร็จเรียบร้อยเนาะครึ่งช้อนโต๊ะเอ่อถึงหนึ่งช้อนโต๊ะแต่อาจจะใช้น้ำมากกว่านี้หน่อยเนาะอีกสักครึ่งนึงนะ แล้วกินหัวท้ายเลย กินปุ๊บแล้วค่อยกินทุเรียนพอหลังจากกินเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วค่อยกินตามอีกทีหนึ่งนะครับเขาเรียกกินหัวท้ายเอาเอาไปให้แม่ปอกให้ลูกอ่ะไปนะอ่ะทีนี้นะครับตรงนี้เราก็จะใช้กินเป็นหัวท้ายเนาะกินครึ่งแก้วอ่าผสมเรียบร้อยแล้วอาจจะหนึ่งช้อนโต๊ะนะกินครึ่งแก้วกินเสร็จปุ๊บกินทุเรียนไปก่อนกินทุเรียนเสร็จปุ๊บก็กินตัวนี้ตบไปครึ่งแก้วนะจบอ่ะทีนี้ต่อมา ปัญหาที่สามคือทุเรียนไม่ออร์แกนิกอ่ะแต่จะกินนะนะจะกินหรือว่าแบบโอโอกาสพิเศษโอ้โหเขาเอามาให้แล้วอะไรเงี้ยต้องกินนะ ทีนี้มันมีปนเปื้อนอยู่แล้วนะครับทุเรียนนะคือตัวตัวป้ายนะครับตัวป้าย ตัวป้ายเนี่ยมันจะมีทั้งตัวเร่งสุกแล้วก็กันรานะครับแล้วก็มีทั้งจุ่มด้วยนะนะนอกจากนั้นคืออาจจะมีพวกสารกลุ่มฟูราดานนะฮะอันนี้คือล้างไม่ออกแน่มันจะอยู่ในเนื้อพอมันสูบเข้ามาแล้วจากระบบรากเลยนะฮะพวกยาฆ่าราพวกนี้มันจะสะสม นี่มันมันสะสมอยู่ในในเนื้อทุเรียนเนี่ยนะครับมันก็จะมีมีการปนเปื้อนอยู่แล้วนะนะ นี้ วิธีหนึ่งที่เราจะช่วยซับสารพิษเหล่านี้ได้คือ Activate Charcoal ครับนะ ใช้ผงถ่านนะ พยายามใช้ผงถ่านที่เผาระดับพันองศาเป็นผงถ่านที่เขาอยู่ในสายแบบล้างพิษโดยตรงนะครับนะ อันนี้จะเป็นผงถ่านสี่ร้อยเมตรที่ละเอียดที่สุดในโลกนะฮะ มีที่สวนปานะนะฮะไอตัวไซเลียมฮัทที่หายากๆนี้ก็สวนปานะนะครับสั่งได้นะ อ่ะเราจะใช้ตัวเนี้ยนะครับไม่ต้องเยอะหรอกนะฮะ แค่นี้พอแล้วครับครึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปรวมกับน้ำเกลือเลยก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยรวมกับน้ำเกลือเลยก็ได้นะครับ พอคนแล้วก็จะเป็นเหมือนโอ้โห น้ำโอเลี้ยงยิ่งกว่าน้ำโอเลี้ยงครับดำปีเลยนะนี่ครับ ให้ใช้น้ำตัวนี้นะครับ กินเข้าไป นะฮะหลังกินทุเรียนเสร็จกินน้ำนี้ตามเข้าไปนะกินน้ำตัวนี้ตามเข้าไปมันจะซับพิษโปรตอนทุกประเภทนะครับในกระเพาะอาหารของเราทันทีเลยนะครับนะ นะตรงนี้มันจะช่วยดูดซึมสารพิษนะครับซึ่งไอตัว Activate Charcoal หรือว่าผงถ่านระดับที่เผาเป็นพันองศาเนี่ยใช้ในในเอ่อเขาเรียกว่าเทคนิคทางการแพทย์นะครับ การล้างพิษล้างท้องอะไรปัจจุบันนี้ใช้ตัวนี้นะครับเขาใช้ตัวนี้นะครับทีนี้อันนี้คือเราไม่รอให้พิษจะแตกอะไรมากนะครับระบบดูดซึมเข้าไปเนี่ยคือตัวนี้จะซับนะฮะมันจะซับทีนี้มันจะซับกลุ่มของโปรตอนนะฮะพวกสารพิษต่างๆเป็นประจุบวกมาทั้งนั้นเลยนะฮะมันจะจับนะฮะมันจะจับพอมันจับเสร็จปุ๊บตรงนี้จะช่วยบล็อกพิษหรือดูดสารพิษจากการกินอาหารที่มันมีพิษปนเปื้อนนะครับก็คือมีการทดลองมากมายนะครับก็คือกินอาหารกลุ่มปนเปื้อนจากการทดลองการดูดสารพิษกินพร้อมกับตัวผงถ่านนะครับแล้วก็วัดสารพิษในกระแสเลือดนะครับกับคนที่ไม่ได้กินแล้ววัดสารพิษในกระแสเลือดแตกต่างกันอย่างมหาศาลเลยนะครับนะตรงนี้จึงเป็นทริคหนึ่งที่อาชัยเอามา แชร์เสนอนำเสนอว่าในเมื่อตอนนี้ คนที่จะกินทุเรียนหลายคนเนี่ยคุณจะไปหาทุเรียนเกรดแบบเนี้ยมันยากนะฮะมันยากก็เลยเอาเป็นว่าเราก็สามารถที่จะช่วยนะครับหรือหาเทคนิคมาใช้นะครับก็คือจะอยู่สามตัวเห็นไหม ก็จะมีทริคในการใช้นะครับผงถ่านนะ ผงถ่านเกลือชมพู แล้วก็ไซเลียมฮัตนะครับนะอันนี้เป็นคู่มือการกินทุเรียนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นะครับใครที่จะกินทุเรียน play safe คือใช้กลไกตรงนี้ นะฮะใช้กลไกตรงนี้นะครับตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ถ้าคุณแบบเฮ้ยคุณเป็นนักเผาผลาญแล้วก็ไม่ได้เกินแคลอรี่ไม่เกินไม่มีปัญหาเรื่องอินซูลินอะไรพวกนี้นะครับอ่าไม่ต้องไป save อะไรเรื่องนั้นมากเนี่ยเรื่องการดูดซึมช้าเร็วอะไรเนี่ยไอตัว psyllium husk ไม่ต้องก็ได้นะครับไม่ต้องก็ได้แต่ไอนี่สำคัญที่เป็นอันดับหนึ่งต้องมีแน่นอนนะครับถ้าคุณกินทุเรียนออร์แกนิกแล้วไม่ได้อยู่ในโจทย์อื่นเลยตัวนี้ตัวเดียวพอเลยนะฮะเกลือชมพูตัวเดียวพอเลย แต่ถ้าสมมติว่าพอไม่มั่นใจเนี่ยนะครับให้เติมตัวนี้เข้าไป นะครับตรงนี้จะ ช่วยให้เราบริโภคทุเรียน safe นะฮะ safe safe เพิ่มขึ้นนะครับอาชัยก็เก็บรายละเอียดได้สามข้อนะครับในการที่จะเอาไปใช้ สำหรับคนที่เป็นแฟนๆการกินทุเรียนทั้งหลายนะครับนะ นะครับขอให้มีความสุขกับการกินทุเรียนครับสวัสดีครับ